ตอนนี้เราก็อยู่ลานคนเมือง ตรงศาลาว่าการกรุงเทพ ข้างๆก็เป็นมนต์นมสดป่ะ ไปกินมาแล้ว กินมาสามร้านสี่ร้านแล้วเนี่ย อิ่ม ครับ ก็ไม่ได้คงไม่ได้อยู่ ดึกมาก ห้าโมงคนก็เริ่มคึกคักแล้ว มีช่องต่างๆมาถ่าย อาหารการกินเพียบ เดี๋ยวเดินดูแวบๆกันนะ นี่อะไรอะ แจก น้ำกันนะ นี่ร้าน นี่เป็นซุ้มขายของ นะครับ มีขายของเยอะแยะ มีเพลงด้วย มีนวดด้วยนวด เพลงมีเพลงด้วยนะ ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์ป่ะนะ นะครับ รอเจออาจารย์ชัชชาติไม่รู้ จะอยู่เปล่า จะเจอเปล่า นะ ก็คนเริ่มเยอะครับ